แนะนำอาหารว่างที่กินแล้วช่วยให้ผิวสวยใสและไม่อ้วน วันนี้นะคะจะเป็นเคล็ดลับเลยว่าเวลาเราหิวหิวอยากกินจุกกินจิกเนี่ยจะกินอย่างไรให้ไม่อ้วนและได้เรื่องผิวด้วย ห้ามพลาดเลยนะคะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดหัวใจให้กัน ถ้ามีคำถามฝากไว้ได้ที่คอมเมนต์ค่ะ กับอย่างแรกเลยนะคะ นั่นก็คือโยเกิร์ต เกดอยากให้เลือกเป็นโยเกิร์ตรสธรรมชาติไม่มีน้ำตาล หรือจะเป็นกรีกโยเกิร์ตก็ได้ เพราะโยเกิร์ตเป็นโปรตีน แล้วก็มีโปรไบโอติกด้วยที่ดีต่อลำไส้เรา จะทำให้เราขับถ่ายได้ดีนะคะ ส่งผลให้ผิวเราก็สะอาด ไม่เป็นสิว ไม่เป็นฝ้า รวมไปถึงนุ่มลื่นขึ้นด้วย วิธีการของเกดก็คืออาจจะหาอะไรอย่างอื่นมาใส่เพิ่มนะคะ เพื่อเพิ่มประโยชน์ของเขาก็คือเพิ่มงาดำบดสำคัญยังไง เกดเองวัยใกล้ 50 ละ งาดำช่วยเพิ่มแคลเซียมบำรุงกระดูกและฟัน และทำให้ผมของเราบำรุงนะคะ ดกดำไม่แก่ไม่หงอกค่ะ สองเลยอะโวคาโด เวลาที่บอกว่าไม่กินผลไม้หวานๆเพราะกลัวจะไปเพิ่มน้ำตาลในเลือดนะคะ เป็นเบาหวานได้ ทีนี้ผลไม้ที่อยากจะแนะนำมากๆเลยก็คืออะโวคาโดค่ะ เขามีไขมันดี ช่วยทำให้ผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น และก็ไม่แก่ด้วย 3 ค่ะ ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ ไม่ว่าสตรอเบอรี่ ราสเบอร์รี่ มัลเบอรี่ บลูเบอรี่ พวกนี้มีวิตามินซีสูงมากๆ วิตามินซีช่วยให้ผิวของเรากระจ่างใส และยังมีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะคะ ส่งเสริมทำให้คอลลาเจนใต้ผิวทำงานได้ดีขึ้น เราก็จะไม่แก่ค่ะ 4 ค่ะ หิวหิวอีกทำยังไง นมถั่วเหลืองดีต่อผู้หญิงเรานะคะ กินเข้าไปแล้วผิวเราจะนุ่มลื่นและก็กระจ่างใสด้วย ลองดูได้เลยค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY นะคะสำหรับใครที่ดูแลผิวอยู่อยากจะได้ผิวหน้าใสๆ สวยๆ ลดฝ้ากระจุดด่างดำ วันนี้แนะนำชุดดูแลฝ้า 3 ชิ้น 3 ขั้นตอนค่ะ ตัวแรกเลยนะคะ ที่สุดของเซรั่มฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจาก KETHY ที่ลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีนตรงไปที่ตอบโจทย์ตรงจุดสาเหตุเลย นั่นก็คือไปยับยั้งการสร้างเม็ดสีเมลานิน ดังนั้นผิวเราก็จะกระจ่างใสขึ้นอย่างปลอดภัยนะคะ ด้วยสารสกัดธรรมชาติ และมีอัลฟาอะบูตินมีตัวไฮยาลูรอน Wrinkle Fill ช่วยลดริ้วรอย เติมคอลลาเจนให้กับผิว รวมไปถึงคนที่แพ้สารมาแนะนำเลยนะคะ มีอะลาโทอินวิตามิน B3 B5 ช่วยลดอาการแพ้สารด้วย ใช้ร่วมกับการทาครีมกันแดด BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวกและสบู่สมุนไพรแฮนด์เมดว่านนางคำจาก KETHY ตอนนี้มีโปรพิเศษนะคะ ซื้อชุดดูแลฝ้าแถมฟรีสบู่วันแม่ค่ะ กุหลาบสวย